นี่ ก็เผาเสร็จแล้วครับผมนี่ ขัวนกเขาครับ กับกะเพราโคกหอมๆเลยนี่ นี่ครับพี่น้องผลงานผม ยิงหนังกระติกครับ พานหนู สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาทำคลิปดักหนูอีกเหมือนเดิมครับ ก็มากับ หนูดับแนวอีกเหมือนเก่าครับพี่น้องนี่ วันนี้กราฟที่เราจะใช้ก็เป็น
ฟาลันซิ่งครับ
กราฟฟาลานซิ่ง อันนี้เซียนหนู ทำขึ้นมาเองครับพี่น้อง ไม่รู้จะมีตัวไหมพอดี เห็น คนเฒ่าก็นี่แกบอกว่า แกพยายามจะยิงหนูตรงปวกข้างหน้านู่นครับ วนยิงหลายรอบแล้วไม่ได้สักทีก็เลย บอกพวกผมมาลองดูครับ เดี๋ยวติดตามพานหนูไปเลยครับ
ไปนะครับ
ตอนนี้ก็ให้พานหนูเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับพี่น้องนี่ มีลำมีเข่าแล้วครับแล้วก็ข้าวโพด มาใส่กับฟ้าลั่นเหมือนเดิมครับพี่น้องนี่ ตอนนี้ครับอาวุธผมนี่ หนังกระติกครับผม ได้ความอนุเคราะห์มาจากพี่ผลครับช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ แกอนุเคราะห์ให้ผมมาใช้ ตอนนี้ก็มาดูพานหนูดัก กับฟ้าลั่นครับพี่น้องข้างบนเนาะหมุนเข้าไปดูเนาะ <laughs> หลังจาก คลิปที่แล้วนะครับเราพลาดช็อตเด็ดให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับผม ไฟล์วิดีโอมันเสียครับ ก็เลยไม่ได้มีช็อตเด็ดให้พี่น้องดูครับ วันนี้ก็ลองติดตามมาดูครับพี่น้องว่าจะมีช็อตเด็ดให้พี่น้องชมไหม ปล่อยให้พานหนูเขาดักไปเรื่อยๆครับเนาะ หมุนเข้าไปเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูติดตามตอนเรามาดูเนาะพี่น้องเนาะปล่อยให้พานหนูเขาดักไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ผมก็ส่องอยู่คนละฝั่งกับหนูดับแนวครับพี่น้อง นู่นหนูดับแนวอยู่เห็นไหมครับเห็นแสงไฟไหมครับหนู เสียงหนูรับแนวยิงพี่น้อง หวังว่าคงจะได้ช็อตเด็ดให้พี่น้องรับชมเด้อครับ นู่นแหละไฟหม้อนู่น เดี๋ยวเรามาติดตามครับพี่น้องว่า เราจะมีช็อตเด็ดให้เราได้ชมไหมครับ เราติดตามเด้อครับ นี่ครับพี่น้องผมงามผม ยิงหนังกระติกครับ พาหนูก็ดักหนูไปผมก็หากับข้าวครับพี่น้อง พอได้นกมาขัวเนี่ย วันนี้ก็ห่อข้าวเปล่ามาพี่น้องถ้าไม่ได้กับข้าวนี่ ได้กินข้าวกับน้ำพริกกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปทำกับข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมากินข้าวด้วยกันครับผม มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันนี่ กับข้าวเสร็จแล้วครับผมนี่ ขัวนกเขาครับ กับกะเพราโคกหอมๆเลยนี่ แล้วก็ น่องงัวครับ พอดีมาเจอตะลบแกนอนเฝ้าวัวออกลูกครับ ก็เลยได้น่องวัวตะลบมา ด้วยนี่พี่น้องกับข้าว พอปันหมาป้าบุญเลยวันนี้ <laughs> มาได้กับข้าวตะลบด้วยเออวันนี้ก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ นอนอยู่ในเต็นท์ตรงนี้แหละนี่ดูบรรยากาศนี่กองไฟนี่แหละครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ
อ๋อจะตื่นเลยดิเออจะตื่นเลย
เดี๋ยวมีตาสายปี ว่ะ ตกอะไรหมูซุ่มกาแฟกู หามเด้อ
ก็ ฝากพี่น้องที่ขุดหนูด้วยนะครับ กรุณากลบให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะเดินตกอีก ขุดไม่ว่าแต่กรุณากลบให้ด้วย เอาดินกลบนะครับไปเอาฟางโปกไว้ <laughs> ผมตกไว้ย้อนฟางโปกไว้ดีนะครับ เอ๊ เขาให้กลบให ฟักตับตับไป ฉันเลยหาหลุมไม่เจอ เนี่ยเป็นเนี่ยอยู่ก็ตรง
มาพี่น้อง ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ ก่อนจะไปดูกราฟก็เดี๋ยวมาอบอุ่นร่างกายสักนิดพี่น้อง อากาศที่เย็นๆเมื่อคืน
ความหนาวเลยแหละครับ
<laughs>
ฝากพี่น้องที่ขุดปูด้วยด้วยครับ ขุดแล้วกุณนากลบไปได้เอาดินนะครับกลบไปแถวฟางโป๊กไว้
พาหนูมาบ่นพี่น้อง <laughs> มาเดินตกหลุมปูขาเข็ด
ตกหลุมปู เอาฟางกลบไว้เนาะ เนี่ยจะเอาดินกลบไว้แม่ก็กลบ
ไปเดี๋ยวเราไปติดตามตอน กู้กราฟกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอ กินกาแฟตั้งนี้ก่อนครับตอนเช้า เดี๋ยวเราไปดูพาหนูเก็บกับกันนะพี่น้อง
แล้วแล้วพี่น้องแจ้งหนูหนูขาว
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ทำไมมันหายากถึงหนูปีนี้
หนูใหญ่หายาก เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้เก่งเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ โอ้ มาดีตาเลย
หนูขาวให้หนูอะไร ลั่นแต่ไม่ติด
อ้าว
ลั่นอยู่พี่น้องแต่ไม่ติด
พลาด
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ครับ
ไปเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นู่นแหละครับ เราดักออกไป ออกไปนู่นออมไปนู่น เนี่ยครับ โอ้เดินไม่ใช่ใกล้ครับพี่น้อง
กำลังสายยามเช้า
สองสามรูแล้ววะนู่น เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ นี่ก็กู้มาหลายคันแล้วครับพี่น้อง ยังไม่เห็นจักตัวดอก แต่ว่าผมลืมหนังกระติกไว้วางไว้อยู่หนึ่งพี่น้องเดี๋ยวกลับไปเอาก่อนเด้อ งามหนังกระติกหมานด่า กี้ช่วยพาหนูเก็บกลับครับลืมวางไว้นี่ โอ้ไม่ได้ดอกงามหนังกระติกอันนี้ ถ้ายิงถูกนี่ไม่พิษจักทีนะพี่น้อง ถ้าหายนี่เสียดายแย่เลยเนี่ยโอ้ย ไปเดี๋ยวพันตามพาหนูไปต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บหมดแล้วพี่น้อง มาสรุปให้พี่น้องได้ชมกันแล้วครับ ผลงานวันนี้ หนูทองขาวตัวเดียวนี่แหละครับ กับ กับฟาลัน กับฟาลันซิ่ง สองอย่าง ก็ คลิปนี้ก็ ไม่มีตัวให้พี่น้องได้ชมนะครับ ได้แต่ ที่พาหนูยิงตัวเมื่อคืนแหละครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แค่นั้นแหละครับ หนูปีนี้พี่น้องเลย
วันนี้แกมือใหม่
<laughs> ไม่หมานตามเคยพี่น้อง
ยอมแพ้
ก็ การหากินก็มีหมานมีไม่หมานเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันไหนได้ก็หมานนะครับ วันไหนไม่ได้ก็โอ้ เดินยังขาลุดไปแล้วครับผม สงสัยก็ต้องพาพี่น้องไปลงน้ำต่อแล้วครับ คลิปต่อไปนี่ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับผม ก็ฝากพี่น้องด้วยครับ ที่ชื่นชอบการหากินแบบบ้านๆครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มครับ คลิปนี้ผมก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ